สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะอัดคลิป เกี่ยวคอนเสิร์ต จะเปิดคอนเสิร์ต สมมุติลุง ไปเปิดคอนเสิร์ต งานเทศกาลที่ใดที่หนึ่งก็แล้วกันนะเป็นการสมมุติ จะนำเพลงมา6เพลงด้วยกันแต่ละเพลงก็จะเอาเฉพาะท่อนแรก จะเลียนเสียงให้เหมือนกับ ท่านเจ้าของเสียงเพลงก็แล้วกันให้ ท่านผู้ฟังได้รับฟังเพื่อความสนุกสนานนะอย่าไปถืออะไรจริงจัง เชิญรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับโอ้ผู้คนมากมายก่ายกองมาในงานเทศกาลงานวัด ครับวงดนตรีของพวกเราก็ได้นำนักร้องมาได้6ท่านด้วยกัน ท่านแรก ขอเชิญรับฟังเพลง หมานำชีวิต ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันยังเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง เพลงต่อไปไม้ขันหมาก เสียงเขาโห่ได้ฟัง บางเวงแวว สิ้นหวังแล้วรักเราจึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโอ้อนาถ แทบขาดใจ เพลงต่อมาเธอมากับคำว่าใช่ บ่เสียใจเลย ที่เคยเอิกหัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาหักคือเจ้า อ้ายเคยเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำเมา เอิกหักจากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ ยังไม่พอติดตามมาด้วยสาวน้ำพอง สาวคนไหนเอาใจ ไอ้จึงลืมน้อง ลืมสาวน้ำหอมคนอีสานที่เคยสัญญา พี่ลืมหมดแล้ว ความฮักที่ให้น้องมา ไปลงสาวกุมภาวา มีนาลาบ่มาแต่งงาน ยังไม่พอ ติดตามมาด้วยเพลงคนฉี่หลังควาย กลุ่มใหญ่หญิงหญิง รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่น้ำมน คงไม้มอง เราคนจนไรเงินไรเงินไรทอง สาวเขาไม่มองเพราะเราจนกระเป๋าแบน ต่อไปเพลงสุดท้าย ดอกหญ้าในป่าปูน หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว199กอดกระเป๋าใบเดียวติดกัน กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลาย ราทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปูน ครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ